สำหรับวันนี้ ก็อยากขอนำมาบุพกรรมของพระอัครสาวกทั้งสอง มาเล่าสู่กันฟังเพื่อการศึกษา ขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งจากเมื่อวานนี้ ตามพระบาลีที่กล่าวว่าภิกษุทั้งหลายทูลถามว่า ก็พระอัครสาวกทั้งสองได้ทำกรรมอะไรไว้พระเจ้าค่ะ นี่เป็นเรื่องที่บรรดาพระสงฆ์เขานินทาพระพุทธเจ้ากัน ว่าพระพุทธเจ้าทรงตั้งอัครสาวกทั้งสองนี้เพราะเห็นกันหน้าบุคคล แต่ความจริงพวกเธอกล่าวนั้นมันมีเหตุผลไม่พอ เพราะว่าถ้าพระอัครสาวกทั้งสองนี้รู้จักกับพระพุทธเจ้ามาก่อน หรือว่ามีความสนิทสนมชิดเชื้อซึ่งกันและกันยื่นโยนสงเคราะห์ซึ่งกันและกันมาก่อนอันนี้ก็ควรจะนินทา แต่ในความจริงพระพุทธเจ้ากับพระอัครสาวกทั้งสองนี้ยังไม่เคยรู้จักกันมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่งตั้งเธอก็นินทาเสียแล้ว แต่ว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ไม่ทรงโกรธ กลับมีพระมหากรุณาธิคุณ เล่าเรื่องราวสู่กันฟังตามเรื่องของอดีตนี่พวกเราก็จำไว้ ว่าในฐานะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ที่กล่าวนามตนเองว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องการนินทาว่าร้ายขอให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครในโลกนี้ที่เกิดมาจะพ้นการนินทาเพราะว่าคนเลวที่อย่างหนึ่งย่อมไม่มองความดีของคนทั้งหลาย เมื่อถูกนินทาว่าร้ายขึ้นมาเมื่อไรก็นึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ว่ามีพระมหากรุณาธิคุณเพียงใดก็ตามทีก็ยังไม่สามารถจะพ้นคนนินทาประเภทนี้ได้ ฟังเรื่องราวกันต่อไปวันนี้ตาไม่ค่อยดี องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้ทรงตรัสว่าอัครสาวกทั้งสองทำความปรารถนาไว้เพื่อเป็นอัครสาวก ท่านกล่าวว่าจริงอยู่ในที่สุดอสงไขยยิ่งได้แสนกัปนี้ไป พระสารีบุตรเกิดเป็นพราหมณ์ในสกุลพราหมณ์มหาศาล มีนามว่า สารทมานพ พระโมคคัลลานะเกิดในตระกูลคหบดีมหาศาล มีนามว่าสิริวัฒกุมพีกุดุมพี มานพทั้งสองนั้นได้เป็นสหายเล่นฝุ่นมาด้วยกัน สารทมานพโดยการที่ล่วงไปแห่งบิดาหมายถึงว่าบิดาตายแล้ว ได้ครอบครองทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก อันเป็นมรดกของสกุลในวันหนึ่ง อยู่ในที่ลับตาคิดว่าเราย่อมรู้อัตภาพในโลกนี้เท่านั้น หารู้จักอัตภาพในโลกหน้าใหม่หมายความว่าชาตินี้นะเราเกิดเป็นคน แต่ชาติหน้าเราจะเกิดเป็นอะไรนี่เราไม่รู้ อันธรรมดาความตายของสัตว์เกิดแล้ว ย่อมเป็นของเที่ยงหมายถึงว่าสัตว์ทุกคนทุกตนที่เกิดมาแล้วในโลกต้องตายเหมือนกันหมดไม่มีใครหนีได้ ควรที่เราจะบวชเป็นบรรพชิตอย่างใดอย่างหนึ่งทำการแสวงหาโมกขธรรม คำว่าโมกขธรรมแปลว่าธรรมเป็นเครื่องพ้นแห่งความตาย สารธมานพนั้นเข้าไปหาสหายและพูดว่า สิริวัฒนะผู้สหาย ข้าพเจ้าจักบวชแสวงหาโมกขธรรม ท่านจักบวชกับเราหรือไม่ หรือว่าไม่อาจจะบวช ท่านสิริวัฒน์ก็ตอบว่าข้าพเจ้าจักไม่อาจ สหายท่านบวชคนเดียวเถิด สารธมานพนั้นก็คิดว่าธรรมดาผู้ไปสู่ปรโลก พาสหายหรือญาติมิตรไปด้วยได้ไม่มี นี่หมายความว่าคนเรานะจะรักกันขนาดไหนก็ตาม เวลาที่ตายไม่สามารถจะพาใครเขาตายไปพร้อมกันคนที่บอกว่ารักเรามากที่สุดเนี่ยความจริงเวลาเราตายเขาไม่ตายไปด้วย เราตายของเราคนเดียว ท่านคิดต่อไปว่ากรรมที่ตนทำแล้วย่อมเป็นของตนเอง ดังนั้นท่านสารธมานพจึงได้เปิดเรือนคลังแก้วออก ให้ทานเป็นการใหญ่แก่คนกำพร้าคนเดินทางและวรรณพิภพคือคนจน คนยากจนเข็นใจทั้งหลายแล้วเข้าไปสู่เชิงเขา บวชเป็นฤาษี บรรดาชนทั้งหลาย ที่มีความรักในท่านบวชตามท่านสารทะนั้น ด้วยอาการอย่างนี้คือหนึ่งคนสองคนสามคนจนกระทั่งมีชฎิลประมาณ 74,000 คน สารทชฎิลและสารทดาบสท่านใช้นามว่าชฎิลนะ สารทชฎิลนั้น ทำอภิญญาห้าและสมาบัติแปดให้เกิดแล้ว แม้น่าคิดนะครับ น่าคิดว่าท่านบวชเป็นชฎิลฝึกฝนตนเอง สามารถทำอภิญญาห้าและสมาบัติแปดให้เกิดขึ้น อภิญญาห้านี่ก็คืออภิญญาหก เว้นอาสวัคยญาณ คือยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าเรียกอภิญญาหกไม่ได้ต้องเป็นอภิญญาห้า เมื่อท่านทำอภิญญาห้าและสมาบัติแปดให้เกิดแล้วบอกกสิณบริกรรมแก่ชฎิลทั้งหลายเหล่านั้น บรรดาชฎิลซึ่งเป็นลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งหมดก็ทำอภิญญาห้าและสมาบัติแปดให้เกิดขึ้น ท่านกล่าวต่อไปว่าในสมัยนั้น พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอโนมทัสสี เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลกในนครที่มีชื่อว่าจันทวดี มีพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่า ยสวันตะ เป็นพระราชบิดา พระราชเทวีมีนามว่ายโสธรา เป็นพระราชมารดา มีไม้รกฟ้าเป็นที่ตรัสรู้ ต้นไม้เดิม เขาเรียกว่าต้นไม้รกฟ้าแต่พอตรัสรู้ที่ตรงนั้นเขาก็เลยเรียกว่าต้นโพเหมือนกัน โพแปลว่ารู้ มีพระอัครสาวกทั้งสองชื่อนิสภะหนึ่ง และชื่ออโนมะหนึ่ง อุปถากชื่อว่าวรุณะ อัครสาวิกาสองนามว่าอัครสาวิกาหมายความว่า ท่านภิกษุณีคือพระผู้หญิงนะ่ะเป็นอัครสาวกซ้ายฝามีเหมือนกัน มีนามว่าสุนทราหนึ่งและสุมนาหนึ่ง พระชนมายุของพระองค์มีถึง1 ถึงแสนปี พระสิริระนั้นสูงได้58 ศอกคำว่า58 ศอกแต่เป็น58 ศอกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราในเวลานั้นสูงเท่า8 ศอกของคนในสมัยนั้น ถ้าในสมัยนี้ก็คงจะสูง8 วา เทียบกันนะ แต่ถ้าว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่กล่าวมานี้ที่มีพระนามว่าอโนมัทสี พระองค์สูงถึง58 ศอกของพระพุทธเจ้าของเราเพราะเป็นต้นกับคนมีบุญมากอายุจึงมาก เพราะโทษปาณาติบาตไม่มีมีแต่คนดีเยอะ ไม่มีคนเลวคนจะมาจากอบายภูมิอย่างสมัยนี้มาก พระรัศมีแห่งพระสรีระแผ่ไปได้12 โยชน์คือความสว่างของรัศมีของพระองค์มีไปได้12 โยชน์ มีภิกษุ100,000เป็นบริวาร วันหนึ่งในเวลาใกล้รุ่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอโนมัทสีนั้น เสด็จออกจากมหากรุณาสมาบัติหมายความว่าตอนเช้ามืด พระพุทธเจ้าย่อมเข้าสมาบัติอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าพระพุทธญาณเป็นญาณเฉพาะของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ พระสาวกและอัครสาวกไม่สามารถจะทำได้ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เวลาเช้ามืดทำอย่างนี้เหมือนกันหมด ทรงพิจารณาดูสัตว์ในโลกอยู่แล้วก็ทอดพระเนตรเห็นสรทดาบสแล้ว ทรงมีพระพุทธดำริว่าเพราะเราไปสู่สำนักของสรทดาบสในวันนี้จะเป็นปัจจัย คำว่าเป็นปัจจัยหมายความเป็นที่อาศัยโดยธรรมของเธอได้ พระธรรมเทศนาจักมีคุณใหญ่ และสรทดาบสนั้นจักปรารถนาตำแหน่งอัครสาวก สิริวัฒ กุดุมพีผู้สหายดาบสนั้น จักปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกที่สองหมายความอัครสาวกเบื้องซ้าย ทั้งในการจบเทศนาชฎิล 74,000 บริวารของดาบสนั้น จักบรรลุอรหันต์ เราควรไปที่นั้น เมื่อทรงดำริดังนี้แล้วจึงได้ทรงถือบาตรจีวรของพระองค์ ไม่ทรงตรัสเรียกใครๆอื่นไปพระองค์เดียว เสด็จไปแต่พระองค์เดียวเหมือนพญาราชสีห์ เมื่ออันเตวาสิกทั้งหลายของสรทดาบส ไปแล้วเพื่อต้องการพลาผล คำว่าพลาผลก็ไปหาผลไม้ ทรงอธิษฐานว่าขอสรทดาบส จงทราบความที่เราเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อสรทดาบสเห็นอยู่นั่นแหละ แล้วก็ทรงเสด็จลงจากอากาศ ประทับยืนบนแผ่นดินแล้ว ขณะนั้นท่านสรทดาบสเห็นพระพุทธานุภาพและความสำเร็จแห่งพระสรีระ สอบสวนมนต์สำหรับทำลายลักษณะนี่ก็ความจริงท่านได้พิญญานี่ก็ย่อมจะมีอะไรแปลกๆ อภิญญานี่ว่ารู้พิเศษมีลักษณะพิเศษและได้สมาบัติ8ย่อมมีความรอบคอบมีความรู้มาก เมื่อดูตำลายลักษณะแล้วก็ทราบได้ว่า อันผู้ประกอบด้วยลักษณะอย่างนี้ เมื่ออยู่ในถ้ำกลางเรือนย่อมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อออกบวชก็จะต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกิเลสเครื่องมุงบังอันเปิดแล้วในโลก เขาเปิดแล้วหมายความหมดไป บุรุษผู้นี้จะเป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสงสัย จึงทำการต้อนรับถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ได้จัดอาสนะถวายแล้วพระผู้มีพระภาค ประทับนั่งบนอาสนะที่จัดไว้ แม้สทดาบสก็ถืออาสนะอันตนคนหมายความว่านั่งในที่ตนเห็นว่าสมควรคือต่ำกว่า ในส่วนข้างหนึ่งในสมัยนั้น บรรดาชฎิล 74,000 ถือผลไม้ต่างๆที่ปราณีตอันมีรสอันโอชะ มาถึงสำนักของอาจารย์แล้วแลดูอาสนะที่พระพุทธเจ้าประทับ และอาจารย์นั่งแล้วจึงได้พูดกันว่าถ้าอาจารย์ พวกผมเที่ยวไปด้วยนะเข้าใจว่าในโลกนี้ผู้เป็นใหญ่กว่าอาจารย์ย่อมไม่มี ก็บุรุษผู้นี้เห็นจะเป็นใหญ่กว่าท่านอาจารย์กระมังครับ ท่านสถานดาบสก็ตอบว่าพ่อทั้งหลาย พวกเจ้าพูดอะไรพวกเจ้าปรารถนาเพื่อทำเขาสิเนรุ ซึ่งสูง68แสนโยชน์ ให้เสมอกับเมล็ดพันธุ์ผักกาดกันนั้นหรือนี่ท่านหมายความว่า ตัวท่านน่ะเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ผักกาด แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอานุภาพมากเหมือนเขาพระสุเมรุ สูง68แสนโยชน์ ท่านยังกล่าวว่าลูกทั้งหลายพวกเจ้าอย่าทำการเปรียบเทียบเรากับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย นี่ฟังแล้วก็นึกจำกันไว้บ้างนะครับใช้ปัญญาพิจารณาด้วย ว่าเราจงอย่าตีตนเสมอท่านก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำก่อนที่จะคิดอะไรทั้งหมด ให้กำหนดจิตโดยธรรมเสียก่อนว่าเขากับเราเป็นอะไรกันบ้างสม่ำเสมอกันไหม นี่ผมเตือนท่านไว้เนี่ยครับเพื่อจะได้มีความไม่ประมาท ถ้าประมาทเมื่อไรก็พังเมื่อนั้น ครั้งนั้นดาบสเรานั้นคิดว่าถ้าบุรุษผู้นี้จะได้คนเล็ก ถ้าบุรุษคนนี้จะเป็นคนเล็กน้อยแล้วไซ ท่านอาจารย์ของพวกเราคงจะไม่ชักสิ่งที่เห็นป่านนี้มาอุปมา บุรุษผู้นี้จะเป็นใหญ่เพียงไรหนอเขาคิดกันนะครับ เมื่อคิดอย่างนี้แล้วเขาทั้งหมดนั่นแหละ หมอบลงแทบพระบาททั้งสองถวายบังคมด้วยเสียงแล้ว ครั้งนั้นพระอาจารย์กล่าวกับดาบสเหล่านั้นว่าพ่อทั้งหลาย ไทยธรรมที่สมควรกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามีแล้วไม่ยังเราไม่มี และสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาในเวลานี้ เป็นเวลาภิกขาจาร คือเป็นเวลาบิณฑบาต พวกเราจะถวายไทยธรรม ตามสติตามกำลังตามมีตามได้นั่น พวกเราจงนำผลไม้ที่มีปราณีตมีรสอร่อยที่สุดที่มีอยู่ มาถวายองค์ ท่านนำมาแล้วก็ล้างมือทั้งสองแล้วตั้งไว้ในบาตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตนเอง พอเมื่อพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรับผลไม้แล้ว บรรดาทั้งหลายก็โปรยโอชะอันเป็นทิพย์ลง ดาบสนั้น ได้กรองแม้ซึ่งน้ำถวายด้วยตนเองเห็นไหมเทวดาในย่องผสมเขาเสมอ เวลาที่ใครเขาถวายทานแก่พระพุทธเจ้าเทวดาท่านก็ย่องย่องย่องเอาของที่โปรยมาเสมอเป็นนวัตธรรมบุญร่วมกัน ตอนนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาทรงประทับทำภัตกิจคือฉันแล้ว ดาบสนั้นเรียกอันเตวาสิกท่านสิ้นมา นั่งกล่าวสารานิยกถาในที่ใกล้พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สารานิยกถานะชมนะ จะไปนั่งกล่าวบนศาลาไม่ใช่อย่างนั้นนะ ชมเชยความดีของพระพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำริว่าขออัครสาวกทั้งสองจงมาพร้อมด้วยบรรดาภิกษุสงฆ์ นี่ท่านนึกเท่านั้นนะพระของท่านก็มาได้อำนาจฤทธิ์ พระอัครสาวกทั้งสองนั้นทราบดำริขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอโนมัทสีแล้ว ก็มีบรรดาพระขีณาสพคือพระอรหันต์อย่าลืมนะครับ คำว่าขีณาสพก็หมายถึงพระอรหันต์ผมจะไม่แปลศัพท์ ขีณาสพก็จะแปลก็ได้แปลผู้มีกิเลสอันสิ้นแล้ว บรรดาพระขีณาสพหรือว่าพระอรหันต์แสนรูปเป็นบริวารก็มา ถวายบังคมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นสันทดาบทเรียกอันเตวาสิกก็คือลูกศิษย์ ทั้งหลายมาแล้วกล่าวว่าพ่อทั้งหลาย แม้อาสนะที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งต่ำ ซ้ำอาสนะสำหรับสมณะตั้งแสนก็ไม่มี พวกเจ้าจงควรทำพุทธสักการะให้โอฬารในวันนี้ จงนำดอกไม้ทั้งหลายที่ถือพร้อมไปด้วยสีและกลิ่น มาแต่เชิงเขา เวลาที่พูดย่อมเป็นเหมือน เวลาเนิ่นช้าโดยสายฤทธิ์ของผู้มีฤทธิ์ เป็นอันว่าดาบสทั้งหมดนี่เป็นผู้ทรงอภิญญาห้าเป็นผู้มีฤทธิ์ถ้าพูดกันมันจะช้าแต่ความจริงเรื่องผู้มีฤทธิ์แผลบเดียวก็ได้ ท่านกล่าวว่าอันบุคคลไม่ควรคิด ถ้าว่าอย่างนั้นจำให้ดีนะครับ ว่าเรื่องของท่านมีฤทธิ์เนี่ยคนอื่นที่ไม่มีฤทธิ์อย่าเข้าไปคิดคิดแล้วมันก็บ้าเป็นอาจินไตย เวลานี้มักจะชอบคิดกันวิจารณ์กันทั้งที่ตนเองแม้แต่ศีลห้าก็ไม่ครบ บางคนก็หาศีลไม่ได้เลยก็ยังไปคิดเปรียบเทียบอารมณ์ของตนกับท่านผู้มีฤทธิ์นี่น่าสงสาร พูดกันต่อไปเพราะฉะนั้นโดยการเพียงครู่เดียวเท่านั้น บรรดาบททั้งหลายเหล่านั้นก็นำดอกไม้ทั้งหลายที่ถึงพร้อมด้วยสีและกลิ่นคือกลิ่นก็หอมสีก็สวยมาแล้ว ตกแต่งอาสนะดอกไม้สำหรับพระพุทธเจ้าประมาณได้1 โยชน์ สำหรับพระอัครสาวกของสองประมาณ3 คาวุต ให้3 คาวุตใน1 คาวุตเท่ากับ100 เส้นนะครับก็300 เส้นต้องคิด โยชน์หนึ่ง400 เส้นสำหรับอัครสาวก300 เส้น สำหรับภิกษุที่เหลือประมาณแตกต่างกัน มีประมาณครึ่งโยชน์เป็นต้นสำหรับภิกษุใหม่ในสงฆ์ประมาณ2 อสุภะ อสุภะหนึ่งยาว25 วา นะ ใครๆไม่พึงคิดว่าในอาสมแห่งเดียวจะตกแต่งอาสนะใหญ่โตได้ถึงเพียงนั้นได้อย่างไร ท่านกล่าวว่าเพราะว่าเป็นวิสัยของผู้ทรงฤทธิ์ อย่าลืมนะครับ เรื่องของผู้มีฤทธิ์มันทั้งนั้นแหละขวดเล็กๆลูกเดียวอย่างขวดยานัดผม พระ บรรดาพระอรหันต์แสนองค์สามารถจะอยู่ในนั้นพร้อมกันได้ถ้าทรงอภิญญา หรือว่าไม่เป็นพระอรหันต์แต่ว่าเป็นพระผู้ทรงอภิญญาก็สามารถจะอยู่ได้ เมื่อตกแต่งอาสนะเสร็จแล้วอย่างนั้น ท่านสรทดาบสก็ยืนประคองอัญชลีคือพนมมือ เบื้องพระพักตร์หมายถึงตรงหน้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์ทรงเสด็จขึ้นสู่อาสนะดอกไม้นี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของข้าพระองค์ตลอดราตรีนานเถิดพระเจ้าค่ะ ตอนนี้มีภาษิตอยู่ตอนหนึ่ง ท่านกล่าวตามพระบาลีว่าเพราะเหตุนั้นโบราณอาจารย์จึงกล่าวไว้ว่า สรทดาบทเอาดอกไม้ต่างๆและของหอมรวมด้วยกัน ตกแต่งอาสนะดอกไม้ไว้แล้วได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าข้าแต่พระวีระ อาสนะที่ข้าพระองค์ตกแต่งแล้วนี้สมควรแด่พระองค์ พระองค์เมื่อจะยังจิตของข้าพระองค์ให้เลื่อมใส ขอจงประทับนั่งบนอาสนะดอกไม้ พระพุทธเจ้าได้ทรงยังจิตของข้าพระองค์ให้เลื่อมใสแล้ว ยังโลกนี้กับเทวโลกให้ร่าเริงแล้วขอจงประทับนั่งบนอาสนะเถิด ขอจงประทับนั่งบนอาสนะดอกไม้ตลอด7 วัน 7 คืนเอาแล้ว นี่พระพุทธเจ้านะท่านให้นั่งท่านให้พระพุทธเจ้าประทับนั่ง7 วัน 7 คืนนะคงจะนอนด้วยกันมั้ง แต่ว่าไม่ได้นะท่านดาบสพวกนี้ท่านได้พิญญา5ท่านทรงสมาบัติ8ไอ้เรื่องนั่งเฉยๆนอนเฉยๆ7 วัน 7 คืนนี่มันเรื่องเล็กๆว่ากัน7 ปี 7 เดือน 7 วันนะ70 ปี 70 เดือน 70 วันมันก็ยังได้มันเป็นของไม่ยาก แต่ไม่มั่นใจแล้วก็ลองกันดูก็ได้ ทุกท่านถ้าไม่เชื่อว่าคำที่ผมพูดนี้จะเป็นไปได้จงทำสมาบัติ5ให้ปรากฏอภิญญา5ให้ปรากฏ แล้วก็ทรงสมาบัติ8ให้ปรากฏจะเห็นว่าผมพูดว่า7 ปี 7 เดือน 7 วันนี้มันยังเล็ก ท่านจะคิดว่าน่าจะพูด700 ปี 700 เดือน 700 วันและ 7,000 ปี 7,000 เดือน 7,000 วัน ถ้าตั้งจิตอธิษฐานด้วยอำนาจของปัญญา5และสมาบัติ8มันเป็นของเล็กจริงๆ เราคุยกันต่อไปเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งแล้ว พระกสาวกทั้งสองและภิกษุที่เหลือก็นั่งแล้ว อยู่บนอาสนะที่ถึงที่สมควรแก่ตน ท่านสถานดาบทได้ถือฉัตรดอกไม้ใหญ่ ยืนกั้นเหนือศีรษะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาทรงอธิษฐานว่าขอสักการะของพวกชนินนี้ จงมีผลใหญ่ เห็นไหม ผมเคยบอกแก่ท่านว่าเวลาบิณฑบาตแต่รับบิณฑบาตอธิษฐานให้เจ้าของข้าวเจ้าของแกงเขาผู้มีคุณให้ชีวิตเรา ว่าขอท่านผู้เมตตาเราจงมีผลใหญ่จงมีความคล่องในความเป็นอยู่จนถึงธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วในชาตินี้ นี่ท่านเคยทำมาแล้วอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ทำเห็นไหม พระพุทธเจ้าได้ทรงอธิษฐานว่าขอสักการะของชฎิลนี้จงมีผลใหญ่นี่เป็นคำครอบ จำให้ดีนะ กินของเขาแล้วอย่ากินเปล่ารับของเขาแล้วอย่ารับเปล่าทำจิตให้บริสุทธิ์ตั้งจิตอธิษฐานอย่างนี้ เอาง่ายๆเอาเหมือนพระพุทธเจ้าก็แล้วกันว่าขอสักการะของท่านผู้นี้ที่สงเคราะห์เราแล้วจงมีผลใหญ่เท่านี้พอ เมื่อพระองค์ทรงตรัสอย่างนั้นแล้วก็ทรงเข้านิโรธสมาบัติเอาละสิไหมละผมเคยบอกให้ฟังแล้ว สองอัครสาวกก็ดีภิกษุที่เหลือก็ดีทราบว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์เข้านิโรธสมาบัติแล้ว ก็เข้าสมาบัติบ้างก็คืออภิญญาคือพระสมาบัติ และพิญญาพระสมาบัตินะครับเพราะท่านได้พิญญา เมื่อพระตถาคตมานั่งเข้านิโรธสมาบัติตลอด7 วัน ผู้อันเตวาสิกเมื่อถึงเวลาเที่ยวไปศึกษา บริโภคมูลปราผลในป่าแล้วก็ถือยืนประคองอัญชลี แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดเวลาที่เหลือหมายความเวลาที่เหลือเนี่ย เมื่อเขากินอะไรต่ออะไรเสร็จก็มายืนไหว้พระพุทธเจ้าตลอด7 วันเหมือนกันอะไรท่านทั้งหลาย เวลานี้ก็ต้องเห็นเลิกจะต้องเลิกไหว้กันเพราะเวลาหมดเสียแล้วนี่ครับ วันหน้าฟังต่อกันเป็นใหม่ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย